ยำหมูยอครับพี่น้องเอ้ย ครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านมื้อนี้ มา สิพาไปเฮ็ดแนวแซ่บๆ จวดๆ พี่น้อง เอา ไปเบิ่งวัตถุดิบกับเครื่องปรุงกันครับว่าใส่อิหยังแหน่ ไป ลุย วัตถุดิบหลักเฮามื้อนี้ครับ หมูยอครับ สองก้อน หั่นมาเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ หั่นมาแบบชิ้นใหญ่ๆ เลยครับ แล้วก็หมูสับครับ เดี๋ยวเฮาจะไปลวกพร้อมกันกับหมูยอเด้อ หมูสับนี่แล้วแต่ผู้ใดมักใส่น้อยใส่หลายเด้อพี่น้อง ส่วนนี้สิเป็นขึ้นฉ่ายครับ แล้วก็เป็นถั่วลิสงคั่วพี่น้อง ตัวนี้เป็นหอมใหญ่ครับ มะเขือเทศครับ พริกจินดาเขียว พริกจินดาแดงครับ เดี๋ยวเฮาจะไปปั่นมาไว้ ใส่ยำแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นน้ำกระเทียมดองครับ กับหัวกระเทียมดองนำเด้ หั่นมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงสิมี น้ำตาลทรายครับ 2 ช้อนโต๊ะ ผงนัว 1 ช้อนชา น้ำมะนาวครับ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะครับ เอาพี่น้อง ไปลุยกันเลยครับ ยำหมูยอ อุ้ย น้ำเดือดดีแล้วครับพี่น้อง เอา เฮามาลวกหมูยอก่อนครับ นี่หมูยอลงไปลวกก่อนเลย พร้อมกันกับหมูสับเลยครับ ลวกพร้อมกันไปเลย เฮ็ดกินง่ายๆ สไตล์บ้านๆ พี่น้อง กับข้าวไทบ้านอยู่แล้ว เอา ลวกหมูยอกับหมูสับให้สุกก่อนครับ เดี๋ยวเฮาไปเตรียมยำกันเลยพี่น้อง หมูยอกับหมูสับเฮาลวกสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮามาปรุงน้ำยำกันเลยครับ นี่ อันดับแรกครับ น้ำกระเทียมดองกับหัวกระเทียมดองหั่นครับ ลงไป ตามด้วยครับ พริกแดงจินดา พริกเขียวจินดา ปั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลงไป แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายเด้อ แต่เฮาต้องจวดต้องจาดพี่น้อง น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ผงนัว 1 ช้อนชา น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะครับ เอาแบบซีดๆ แซ่บซีด แซ่บซีด เอา คนให้เข้าเครื่องดีพี่น้อง คนให้น้ำตาลละลาย ให้เครื่องปรุงเข้ากันดีครับ โอ้ย สีสันมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำลายแตก กลิ่นมาแล้ว หอมน้ำปลา หอมมะนาวพี่น้อง หอมพริก เอา หมูยอกับหมูสับลงไปครับ อุ้ย ซีดซาด ซีดซาด เอา คนให้เข้าเครื่องดีครับ จวดจ้าดแท้พี่น้องมื้อนี้ รับรองได้ครับ ครัวบ้านเฮาแสบดากแน่นอน บ่ต้องห่วงครับ เบิ่งบักพริกแล้วอะ แสบดากแน่นอน แต่ก็แซ่บบ่เหลือ ถั่วลิสงคั่วครับ กับขึ้นฉ่ายลงไป มะเขือเทศกับหอมใหญ่ลงไป เอา สุดท้ายแล้วพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน รับรองได้จวดจ้าดแน่นอนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอา เข้าเครื่องดีแล้ว ลงจานไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำลายแตก จวดจ้าดแล้วพี่น้อง ลงจาน ยำหมูยอเรา จวดจ้าด จวดจ้าด สีสันสวยงาม โอ้ย อัศจรรย์ครับ เต็มถ้วยอะยะ บ่เคยเฮ็ดน้อยจักเทื่อครับ กับข้าวบ้านเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ยำหมูยอเฮา จวดๆ แสบดาก แสบปาก แซ่บถึงทรวงแน่นอน ไป ลุยๆ